บ้านวันที่5นี้ งวดก่อนเมื่อ
สร้างแล้ว
งวดก่อน853
วันนี้น้องอันนั่นลูกไปครับ
ยังมาทันลูกครับ
เดี๋ยวสิขอหมองใดเนาะบาด ลูกหมองเก่าน่ะบ่ เก่าแล้วเนาะลูกใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวข่อยยังเห็นหาอยู่ดิ
เด็กสุดเก้าลบไปนั่นเนาะ
ลูกไปถ่ายเลย ตั้งเลย เอากล้องออก
ไป
ยืนเบียดกันเนาะ
ตา เด้อพี่น้องเด้อน้องอัน
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ มลทกาญพารวย มลทกาญคนเดิมน้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมือนี้มานะคะมา ตามแนวทางนะคะที่นะคะสถานปฏิบัติธรรมโน่นสมโฮงเนาะค่ะ วันพุธที่ผ่านมานะคะน้องอ่านเพิ่นได้มาขอนะคะมาขอ แม่ตะเคียนเนาะค่ะได้853นะคะ ตัดให้ FC กับ8338เนาะค่ะ ได้ทั้ง ฮานอยแล้วก็ลาวนะคะเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเข้าเต็มเต็ม มื่อนี้ก็เลย นำนะคะน้ำแดงนะคะมาจุดธูปบอกงาเนาะค่ะ บอกแม่ตะเคียนนะคะ
ว่าถือว่าหามาแล้วว่าถือว่าอยู่
52 52
เด้อล่าน้อย
เด้อ เด้อนี่เด้อเลขหาเด้อเบิ่งมือเด้อ
เอาน้องอันเห็นแล้วบ่
เห็นตัวใดอ่ะ
เลขหา
ไงเลยตัวนี้
ตัวบักแง่เลยนี่
โอ้
มาแล้ว
โอ้บ่
ใส่น้องอันใส่
ไปเบิ่งไกลๆจะเห็นเลยเด้อนี่มันจะขีดมาจังซี่เลย
ปาดเออแม่นปาดตัวใหญ่คัก
บอกเพิ่นว่าให้เห็นชัดๆชัดบ่บัดนี้
น้องอันคอบ่
บอกย่าว่าให้เห็นชัดๆว่าซั่นชัดดีว่าล่ะ
โอ้ชัดอีดี
หา
ตัวใหญ่ใหญ่
4 5 2
อ่ะเดี๋ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวให้ FC ดู
นี่เจ้าก็เห็นเลขหาก็เห็นอีหยังเจ้าเด้อบ่
ฮะเจ้าลูกหนีมา
เย็นก่อน
มาทายน้ำเพิ่นดิ อย่ามาทายดากข่อยดิ
เป็นเลข3นี่ค่ะ
35ได้ครับ
ตามหา
35
แมน
35
คือกันปะ
35เกะ
เนี่ย
เขียนคือกันค่ะ
เดี๋ยวเด้อไปอีกครับ
บ่เห็นเจ้าท่านคุณสุด
เดี๋ยวให้น้องอั้นเพิ่น
ทางฝันเดี๋ยวก็ได้อพี่น้องใจเย็น
มือนั่นเห็น
853
853
ห้านี่มา
เล่าออก
ตัวใหญ่ค่ะ
38
นี่ใหญ่สุดเลย
53อีเลีย
ไม่อีกแล้วบ่53
วันพุธที่ผ่านมาเข้าตรงนะครับ 8338
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์เด้อจ้ะ
อันนี้ขอเล่านะพี่น้อง
แต่เลขหาตัวใหญ่ใหญ่คักก็คือหา ขอยาเบิ่งซอยกันเบิ่งดีๆคือเมื่อวันพุธเนาะ
ซอยกันเด้อ
เบิ่งซอยกัน เห็นคือกันเป๊ะ
เมื่อนั้นเห็นพุทธละโตแม่นบ่
อันเห็นสองลุงเอเห็นหนึ่ง
อืม
เลยเป็นเรื่องกัน
อันเห็นหากับสาม
ครับ ลุงเอก็เลยว่าแปดเด้ตัวหนึ่งนะครับก็เลยจับใส่กันเลย
ตาเอเห็นแปด
วันนี้นะคะ เลขห้าเห็นตรงกันเมื่อสุกคนเนาะตัวบักใหญ่เนาะน้องอ่านไปซี่เลขห้าให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
เห็น
ตัวใหญ่
805ท่านคุณ GITV
เลขห้าตัวใหญ่ค่ะแมน
805 แล้วนะครับ นี่ไอจีก็ละคอยกับ การกลับหลังเจ้าเนาะ
โอ้ขอเล่าลงพี่แขก จ้าจ้าเดี๋ยวให้
เบิ่ง
เบิ่ง
นอนสมห้องกัน
เอาโน่นสุมห้องก่อนเอาแต่ละอย่างไปก่อนเนาะมันสิซับซ้อน ข่อยก็เห็นบ่คือโมเนาะข่อยเห็น76แถวนอกบ้านนี่
อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชค แต่ว่าเลขห้าชัด
ฝัน สุดทางฝันเห็นบ่
มึงอันรูปไปไงเพิ่นเว้ย
สองห้า
มันเลย
สองห้า
รูปบักหลายเนาะ
ตัว
เหยียบวัดท่าหมดขอนเนาะนี่
เบิ่งเบิ่งเมื่อน่ะเบิ่งดูเพิ่นรูปซ้ำนั่นหนึ่งดิ
อืม
สองห้า
แต่ว่าหานี่เพิ่นให้คือเก่าเด้อหา
หาเป็นตัวลักแล้ว
สามใช่ปะ
สอง
ข้างหน้าเลขสามบ่
อืม
บ่สองกับสามเอ้ยสามสามสาม
มันสาม สามหาดิ
สามหา
นี่ตรงนี้เป็นเลขสามเลย
สามหา
อยู่ทางล่างตัวน้อยๆก็ไม่มีสามหา
35บ่ทันได้ออกแม่นบ่
แต่ว่าหานี่มาแห้ง
ไงตัวใหญ่พร้อม
เห็นชัดเจน
เบิ่งได้
เจ้าคือเห็นข่อยคือเห็น76ว่าซั่น
อืม
เห็นขึ้นอะไร
ตาตามันเด้อครับ เด้อ
เห็นคือแม่รัดเลยแม่รัดก็เห็นเจ็ดหกคือกัน
คุณณัฐพรณัฐพลนะครับ ดวงไผดวงมั่นโชคไผโชค
ตั้งกล้องก่อนเห็นสามตัวแล้ว
ครับผม
เห็น753แต่ว่ามันคือออกไปแล้วหลังมือน่ะคือของก็ไม่เห็นน้ำกลนเนาะ
ก็ออกตัวเก่าที่หลังแต่เก่าขึ้น75 76นี่ล่ะเห็นน่ะโอ้คือแดดแถบาด
นี่แบบเนาะ
ก็จบเกมไปเลยนะครับ แดดอ่อน
เนี่ยแห้งเสีย
เบิ่งไปเบิ่งมามันสิเป็น706แล้วดิข่อย อันนี้นี่ ตามตาเจ้าของดอกว่า แต่ว่าเอาน้ำนองอันเมื่อนั้นกับมันน้ำนองอันล่ะ น้องอันเห็นยังน้องอัน
ลงมาตีลงมาตีเอามาเขียนตัวเลข
3525นะครับ
หืม
3525
3525เด้อน้องอันเห็น
เพราะว่าอันนี้เนาะอันนี้มันจะเป็น3อยู่แต่ว่าถ้าเบิ่งอีกรอบมันจะเป็น มาจั่งซี้มันก็เลยสามารถเป็นได้ทั้งเลข2เลข3
เออ
235
อืม
บ่
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือเก่าหั่นล่ะ
เอา
คันย่าเพิ่นสิให้ก็ถือครึ่งบางหนึงหั่นเนาะ
แมน
โนนส้มโฮงเด้อพี่น้อง
เอาน้ำน้องอันนั่นละ
เอาเขียนเขียนบัน
สถานที่แห่งใหม่มามือแรกได้เลยนะครับ
325
มลทกาญได้50,000นะครับเมื่อนี้
สาธุมื้อนี้แฮงสิได้หลาย
เมื่อนี้ให้ได้แสนเด้อ
325
เห็นเลข5นะชัด
32 35 25
หาตัวใหญ่ครับ
ข้อนี้ เอาตามน้องอันนี่เนี่ย
แต่ว่าเลขห้านี่ซัด
53 ที่เห็น53ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
หายั่งหายืนแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็
ทางนั้นมันแดด แดดแห้ง
แต่ว่าถ้าย่างยามออกมาให้ไกลมันเป็น25เด้
เออก็
อันละ
253หั่นล่ะ
2552
เขาก็สิตัดให้ FC อีกคือเก่าเนาะ
เอาสิไปเขียนบัดนี้
มันแดด
แดดเบิ่งบ่ได้โดนนะ
เดี๋ยวสิเขียน
อ่ะเดี๋ยวนะคะ
ลงมติ เห็นด้วยเห็นชอบ
เห็น567จ้าเอาตามที่เห็นน้ำเด้อค่ะ FC
เห็นชอบไหม
ขอนะคะขอญา
นี่คือขอนตะเคียนนะครับอยู่หน้าที่
นนส้มโฮง
ปู่โนนส้มโฮงนะครับ เมื่อนี้ปู่บ่อยู่จักไปใช้ เบอร์โทรเจ้าได้เขียนบ่
แล้วไปเติมแก๊สได้บุบ่เห็นทางแก๊สแหม
แม่นๆ
บ่
เมื่อนั้นละว่าเนาะ
ว่าสิพอดีล่ะสิได้ไปเติมแก๊ส
อ้าวผู้ใดคือมายืนบังแดดให้นี่คือบางนึงนะ
โอ้ปูมากขอบักเสียได้หนึ่งแซ่บ
แซ่บบ่มื้อนั้น
เอาหาปูมาสิได้
ยังก็
บ่เอาแล้ว
พอจมมื้อนั้นว่าไงก็มันเป็นผักเกษตรไงมันแซ่บดอกว่าซั่นมามื้อนี้คือแซ่บมื้อนี้
พูดว่าซั่นอัน
หิวเขา
พูดจนกองจนพูน
มันเป็นหยังจังแซ่บรู้บ่ดินเนี่ยมันเข้ม
ดินถ้ำ
แม่น
มันได้แซ่บ
ก็มันสิอันหมากใหญ่มันดินท่ามเนาะตามันเลย
นัวพอดีติ มันนัว
มันนัว
หน่วยใหญ่
จังว่าป่าดานป่าท่ามป่าห้วยหลวงมันแซ่บ
แต่ก็ป่าข้างอื่น
แม่นป่าเคียนป่าหยังมันบ่แซ่บ
เอาพี่น้องอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ คือมาหน่อยแต่ละฮอต200 นี่ ที่ว่ามันเลขไงรอบวันที่12นะครับเด้อมาตาม ผู้คนจะฟันในโค้งสุดท้าย
อยู่หมู่เก่ากับ 25
แม่นชั่ว 25 35
ตัวนี้เด้อยา25มันเห็นชัดกว่าหมู่เลยตอนนี้
เอาน้องอันเห็นชัด 25มันบ่
เน้น 25
ครับเพราะว่าไอ้อยู่หมู่เก่าก็เห็นเป็น25ชัดเจน
เน้น 25
เอาน้องอันมาถือ
เลย
มาจับ
หาได้
แม่น
นั่นอยู่โฮมหั่นล่ะ
ว่าสิเว้าอยู่หม่องเก่าน่ะเห็นเลข 52
เนี่ย ว่ามันขึ้น25นี่
ไปโฮมพุ่นบ่
น้องอั้นคนมีเซนส์นะครับ สายตาแม่น
ไปใส่ละ
ไปโฮมพุ่นละ
มันแดดมันจังบ่ ว่าซั่น
ศาลา
ไป
ไป
น้องอันไปก่อน
หาหยัง
325เพิ่น25น่ะเพิ่นมักเพิ่นเน้น อ่ะมัน ไปเขาห่มเนาะค่ะ เพราะว่ามันแดดแห้ง นี่บรรยากาศ FC ว่าปิดพัดลมแหน่พัดลมมันหันไปทางอัน มันหันใส่กล้องโพดว่าซั่นมันลมธรรมชาติมันบ่มีไฟฟ้านะคะ
เอาคือบ่มองนี่ คือไปมองแง่พุ่นเนาะ
เพิ่นเอาวิวน้ำเนาะ
ก็บ่เห็นน้ำแล้ว
เอ้า อืม
คนหน้าสิตก
กิ่งลงมอมลงอ้อมลงไปเด้ติ เมือดแกะ
ปรับโทรศัพท์ปรับแสง
325 แมนมัน แดดแดดแล้วมายังได้ระบาดนี่
ขานน้ำเนี่ยอัน
ครับ
บ่
น้องอันเห็นชัดเจนขึ้นตัวใดก่อน
25ครับชัดกว่าหมู่เลยครับ
25แต่ว่าสามตัวนั่น325มันบ่
ครับ
มักตัวใดบานน้องอัน
มัก25ครับ
25นะ
ซ่อนน้ำ
น้อยและลาวได้เลยนะคะค่ากับข้าวรายวันนะคะ
โอ้ยคือตัวน้อยตัวขี้ตัว ยกเงาแต่
ขยายเอา
ยกขึ้นสูงเออเอา
นอกตัวเลขนี่เนาะ
โอ้เหมือน
มันย้อนแสงหรือเปล่า
ปีนต้องไปอยู่ฝั่งทางมือ
แม่น
พี่ทั้งพี่บ่
ถือ
แม่น
เจ้าคือเห็น
ตาเด็กหน่อยโอ้ยเออนี่
ได้ปะ ถอยหน้าถอยหลังกิ่งลงพุ่น
เดี๋ยวลงไปสามเขาด้วยมัน
ว่าแค่เตี้ย
ไปสามเขาติ ตารางทุ่มรางดิติ
325 323 525นะครับนะ พุ่นเดี๋ยวลงพุ่นไม่จะห่วยเด้พี่น้อง ห่วยพุดรอบ สะดุ้งนี่เป็นซ้ายสิได้ซื้อปลาเมียกินแรงน้ำอยู่บัน325เอา
อ๋อโอ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งอยู่ทางทีวี
เค
มาเดี๋ยวสิสรุปตัวเลขให้ FC เบิ่งนำเนาะค่ะ
มื้อนั้นมาล่มปลาบ่ขึ้นนึกว่าแต่บ่มีปลาบ่มีน้ำนิ่งๆเลย
อ่ะบานนี้สิเอาไว้นี่ดิป้า
เอา
บรรยากาศจริงๆนะครับ
ไป
บรรยากาศดีดีเดี๋ยว
บ่ล่มคือมือว่านโอ้มือก่อน
ตัวเลข
เดี๋ยวให้ FC ดูชัดๆนะคะ แล้วก็เสร็จเอาลาวหลวงพี่แขก หลวงพี่โต้งให้เลยนะคะ หลวงพี่นิรุตเนาะค่ะ
บ่กลุ่มเลยคนลงที่
เดี๋ยวขออนุญาต
เนี่ย
แม่น
เอา
นั่นน่ะบ่อกง
ใส่นั่นบะ
แม่น บ่อกงบ้านหนองไผ่
นี่ล่ะที่อันผู้อันที่นี่กวดเพิ่นว่าขอน้ำไปใส่หน้า
ขอน้ำใส่มันฟองลงหนังว่า ห้อยทุบเนี่ย
อ่ะชัดเจนบ่
ปีไก่นะใช่ไหมเห็นไหม
จ้า
พี่น้องครับสำหรับแนวทางตัวเลขครับ ดูเบื้อง
ทำไมมันมืดแท้
มืดอือคือ
บอกพอให้หาบอบอนี่ครับได้มาแล้วนะครับน้องอัน
มืดอ่ะ
ได้อยู่เด้ของคน
ของอ่อนบ่มืดบ่
นี่นะครับ
เพราะว่าเสียเอา
สังเกตเห็นบ่ล่ะครับเห็นบ่
นั่นเขาจะเอาลงป่า ลงป่าให้กลับบ้าน
มันเพิ่นแล้วแล้วบ่
มาคำไปเนี่ยมาที่กว่า
อ่ะเดี๋ยวให้ดูต่อนะคะ อันนี้เป็นสาวน้อยแม่น้อยนะคะ
สาม สองตัวมี3 2 5แล้วก็3 พุธที่ผ่านมาคือนำมาครั้งแรก คือยี่ดีครับ มันก็การได้50,000
ได้ลีบานวันนี้นี่
38
ค่ะ
เป็น500,000เมื่อบานมือนี่
มื้อนี้ยังสิได้หลาย
มือนี้จะได้หลายมือนี่พี่น้อง
นี่มันไปเสมอกันรถเด้อพี่น้อง ก็พอกันรถ
มองไม่เห็นบอกค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ เพิ่นว่าบ่เห็น จะไปทางใดวะ มันเดี่ยมไหมน้องอันอันได้ครบไป
เอางั้นบ่ได้
ของอ้นไหมเดี๋ยว ไปทั้งทีกันอ้นไปพี่พี่ ของอ่านเป็น
นี่เหลี่ยม
โอ้ปูเพิ่นไปนั่นดีๆเพิ่นไปเปลี่ยนแก๊สน่ะบ่เห็นแก๊ส
คือลาวพัฒนานะคะยาว
มัน มืดเนาะสิ เดี๋ยวมีลาวของหลวงพี่แขกด้วยนะคะ ชัดว่าละอ้น
มันก็เปิดไปหลายหน้าแท้ คือฟ้าวแท้
เดี๋ยวจะสรุปนะคะ อันนี้หลวงพี่นิรุตนะคะ เอาเห็นบ่ค่ะ FC
เอา มึงถ่ายกูซับมัน
เอาไม้ตัวไทยเอาไม้ค่ะ เห็นชัดบ่ค่ะ เห็นชัดบ่
โอ้ชัดเยอะ
อันนี้เห็นชัดไหมคะ หลวงพี่นิรุตนะคะ อันนี้คือสรุปให้เลยนะคะ 407 นะคะ 40 47 07 68 32 10 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของ หลวงพี่นิรุตนะคะ ต่อไปเนาะค่ะ ต่อไปปูดงนาเพลินนะคะ ปูดงนาเพลิน ปูดงนาเพลินให้722นะคะ ปูดงนาเพลินให้722นะคะ น้อยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนาเลยนะคะ722นะคะ 2ตัวมี72 22 74 35 83 ทะเบียนรถนำโชคให้โชคนะคะ4560 ตัดเล่นนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปหลวงพี่แขกนะคะ หลวงพี่แขกเนาะค่ะ เอา หลวงพี่แขกเบิ่งดีๆเด้อค่ะ FC หลวงพี่แขกมันจะมี4โต3โตแล้วก็2โตบนล่างนะคะ4ตัวนะคะ4ตัวจดเลยนะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดนะคะ4ตัวนะคะ มี85 35 85 35 และ5315 315นะคะ3ตัวมี2หางนะคะ3ตัวจะมี315และ535นะคะ2ตัวบนนะคะ จดเลยนะคะ2ตัวบนมี35 15 32 65 58 28 94 48 2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างมี85 53 51 23 82 65 84 และ49นะคะ จดท่านบอค่ะ FC หลวงพี่โต้งนะคะ ต่อไปหลวงพี่โต้งนะคะ หลวงพี่โต้งทั้งนอยและลาวเลยนะคะ ขันมองบอชัดเนาะค่ะ ฟังนะคะแล้วก็จดตามนะคะ หลวงพี่โต้งนะคะ นอยมัดรวมลาวพัฒนาวันที่5 มกราคมนะคะ หลวงพี่ให้มา489นะคะ489นะคะ กัน9กับ6เนาะค่ะ ก็จะเป็น486นะคะ2ตัวให้96 96นะคะ ตัดนะคะแอดมินตัด2ตัวในเลข3ตัวให้ก็จะมี48 49 89 46และ86นะคะหลวงพี่โต้ง เน้นนะคะตัวเน้นหลวงพี่โต้งก็คือ489 96แล้วก็46นะคะ ไปต่อนะคะต่อเนาะค่ะ อันนี้คือนอยนะคะนอย นะคะนอยอย่างเดียวนะคะ วิ่งรูดไปที่1กับ4นะคะวิ่งรูดไปที่1กับ4นะคะ2ตัวมี10 14 15 21 43 42 46และ45นะคะเน้นไปที่10 14 42และ46นะคะ ต่อไปนะคะย่าตะเคียนเนาะค่ะแม่ตะเคียนโนนสมโฮงเนาะค่ะ แม่ตะเคียนโนนส้มโฮงนะคะ3ตัว325นะคะ325แอดมินตัดหายมี32 35 25นะคะน้องอันเพิ่นมากพิเศษก็คือ25เป็นแนวทางนะคะแนวทางเนาะค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ เฮงๆปังๆเนาะค่ะสำหรับค่ากับข่าวรายวันนะคะวันที่5มกราคม2567ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ